เพื่อนๆมื้อนี้ฝนตกแฮงจ้ะพี่น้อง ตอนนี้หนูอยู่ปราจีนจ้ะอยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของพี่สาวจ้ะพี่สาวแฟนจ้ะ พูนฝนตกจ้ะบรรยากาศดีคักจ้ะพี่น้อง ทางพงก็สิเป็นร้านขายของนะจ๊ะเด้อพี่สาวคนขายแบบ ทุกอย่างอาจจะเป็นน้ำเป็นหยังอาจจะบ้านมันติดถนนฝั่งตรงข้ามมันก็จะขายจ้ะพี่น้อง เส้นถนนเส้นหนึ่งครับ ถ้าไป ซ้ายมือจ้ะ ก็สิไป อันนั้นน่ะไปปราจีนจ้ะถ้าไปขวามือจะไปประจันตคามจ้ะพี่น้องบ้านเขาติดถนนจ้ะ อยู่ไกลๆจ้ะอยู่ท่าประชุมจ้ะพี่น้อง อากาศดีบ่จ้า หนูกับท่านได้กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนเซาบนละจ้า ฝนเซาก่อนจังสิเมื่อ แต่จะย่ามใดจ้ะเพราะว่าบ่รีบร้อนไปย่ามใดก็ได้จ้ะพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศดีคักจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งฝนตกจ้ะ ชลบุรีสิตกอยู่บ่น้อแบบนี้ ทางพุ่นก็สิเป็น ห้องเช่าจ้ะพี่น้องห้องเช่าของ อันนั้น ของบ้านพี่สาวแฟนน่ะจ้ะแล้วก็สิเป็นโรงขนมจีนจ้ะพี่น้องเพิ่น เฮ็ดขนมจีนขายจ้ะ ถ้าฝนเซาหรือจั่งใดหนูอาจจะไปถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อพี่น้องขายเขาเฮ็ดขนมจีนจ้ะเฮ็ดแบบ ยังเฮ็ดคือแต่ก่อนอยู่จ้ะยังใส่คนจับอยู่จ้ะบ่ได้แบบมีเครื่องจับจ้ะมือจับจ้ะแล้วก็เขาก็ขายอยู่ตลาดท่าประชุมอะจ้ะพี่น้อง แล้วจั่งใดได้หนูพาไปเบิ่งนะจ๊ะเด้อตอนนี้เบิ่งฝนตกก่อนจ้ะอากาศดีคักจ้ะ บ้านเพิ่นก็สิมีแต่ต้นไม้เด้พี่น้อง แล้วก็เสียงรถแล่นเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนมัน ผ่านไปทางนั้นแหละนะพี่น้องเนาะเส้นนี้มันก็ไปนิคม304ได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกต้นกล้วยไว้เวลาเพิ่นเฮ็ดขนมจีนเพิ่นสิเอาแบบใบตองมันน่ะพี่น้องเอาใบตองรองแล้วก็จับขนมจีนใส่อะจ้ะ ปลูกไว้หลายหลายทางพุ่น อันที่เห็นเป็นกองๆอะจ้ะพี่น้องเฟื่อนนะจ้ะ แบบเพิ่นซื้อเฟื่อนมาไม่มาไอ้น่ะมาต้มขนมจีนน่ะจ้ะพี่น้อง หนทางคุณก็หลายจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นซื้อฟืนมา ซื้อไม้มาแหละ ซื้อไม้มาต้มขนมจีนจ้ะ บรรยากาศดีคักเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบนี้น่านอนเด้อจ้า ไปกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ฝนตกจ้าพี่น้อง ฟ้าอันนั้น ฟ้ามันร้องอ่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า ฝนตกแฮงคักจ้ะ เพื่อนๆ ดูปลาจ้า ปลาอยู่ในบ่อพี่น้อง มันบืน เขาก็เลยไปตักมาจ้า ฝนมันตก ตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ได้หลายโตเลย เมื่อคืนนี่เพิ่นไปตักมา ฝนมันตกเพิ่นก็ไปตักมา ดูดิจ้ะพี่น้อง โอ้โห <laughs> ปลา มีแต่ปลาตัวบักใหญ่ ได้กะเพราจ้ะพี่น้อง